โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking I
เย้ มึงจะแหกปากทำไม
ไม่ผมแหกปากเพื่อให้มันเนี่ยคึกครื้นไม่งั้นคลิปสิบดับเนี่ยมันจะเงียบ
อ๋อ ครับ
วันนี้เรากลับมากับฉากเซอร์ไพรส์ในอุลตร้ากระซี่แม่สิบดับ3
เออ
part นี่อุลตร้าแมนหมดเลย
ใช่เพราะว่าเราทำคอนเทนต์เรื่องเล่าไรเดอร์ไปแล้ว
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหฉากเซอร์ไพรส์เยอะมากไป
อ่ะ อันดับที่10ครับอุลตร้าแมนโจเนียนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนโจเนียเนี่ยโผล่มาเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะ
เราที่ตกใจมากเพราะเขาเนี่ยไม่ได้โผล่มานานเมื่อก่อนเนี่ยเขาโผล่ในคาบอนิเมะนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาก็โผล่มาเหมือนกันแต่ว่าเป็นผ้าสแปนเด็กซ์หลายคนก็งงว่าผ้าสแปนเด็กซ์นี่คืออะไร
ใช่ฮะ อ้าว ครับผม
คืออะไรคุณแจ๊ด
<laughs> เป็นผ้ายืดเอาไว้ใส่พวกออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
คือเคลื่อนไหวง่ายมากแต่ว่าด้วยลำตัวของเขาเนี่ยที่คล้ายอนิเมะมากขึ้นเขาได้ยัดโฟม
อ่า เออ โอ้โห
ไหล่เขาใหญ่มากแต่ไม่มีกล้ามนะมีแต่กล้ามไหล่
ใช่
<laughs> แต่ว่าความเก่งของเขาเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมาก
<laughs>
สามารถเอาชนะทาทารัสได้อย่างง่ายดาย
ใช่ครับผม
โอ้แม่เย็ด
อันดับที่9ครับอันโดเมรอสนั่นเองคุณบอส
ผมบอกเลยว่าโดเมรอนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นซีรีส์แยกของพวกซีรีส์อุลตร้าแมนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาโผล่มาเฮ้ย
ครับผม อะไรวะ
เป็น big surprise มากเพราะเขาโผล่มาเนี่ยอยู่ในหน่วย
อ่า
Galaxy Rescue Force ด้วยเขาเนี่ยเคยต่อสู้กับพวกนั้นไอ้พวกสามพี่น้องมาก่อน
ครับผม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาโผล่มาช่วยอุลตร้าแมนโดยเฉพาะเลยโอ้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆการดัดแปลงลำตัวนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ ใช่ใช่
ทุกอย่างมีสีเขียวสีเงินแล้วหน้าตาเนี่ยเป็นปากเหมือนคล้ายๆกับมนุษย์ก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วก็สนิทกับโซฟี่ด้วยแหมไม่แน่เรื่องราวในอนาคตเนี่ยอาจจะมีร่างเสริมของโซฟี่ก็เป็นได้
เซอร์ไพรส์มากๆใช่ใช่ อันดับที่8ฮะอุลตร้าแมนไนท์และเซิร์ชนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนไนท์และอุลตร้าแมนซีเอิร์ธเนี่ย
ซีเอิร์ธหรือเซเอิร์ธ
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันวิกิยังไม่ตรงเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนเซิร์ชกับอุลตร้าแมนไนท์เนี่ยเป็นตัวประกอบที่โผล่มาในช่วงอุลตร้าแมนยุค
<laughs> ครับผม
90 ถึง 2000 ซึ่งเขาเนี่ยโผล่มาเนี่ยไม่ค่อยมีคนจดจำเขาสักเท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาโผล่มาเนี่ยเฮ้ยเขามาเรียกเสียงฮา
ครับ ใช่ เออ เขามีบทบาทด้วยเหรอ
เขามาฝึกวิชาอยู่ในดาวอุลตร้า
โอ้โห
ซึ่งเขาโผล่มานะเขาเนี่ยเล่นติงตองมาก
ครับ
เขาเนี่ยต้องให้พวกกีโจเนี่ยมาเพิ่มพลังให้ด้วยนะ
เออ ใช่ครับผม
ไปเล่นกับอุลตร้าแมนบอยอ่ะ
เออ
คือฝีมือเท่ากับอุลตร้าแมนบอยว่างั้นเถอะ
แต่เขาอยากให้มันมีบทบาทให้คนหายคิดถึงอะไรอย่างนี้
เขาคนคิดถึงเขาไงอุลตร้าแมนไนท์อย่างเนี้ย
ใช่ เออ
ไปเล่นเกโกอย่างเงี้ย
เออ
ไปเล่นได้ยังไงเกโกน
ใช่
เล่นอุลตร้าแมนไนท์เหมือนเดิมดีกว่า
กินช็อกโกแลตดีกว่าเออ
เสือกับแปรงฟันดีกว่า
ใช่ อันดับที่7ครับอุลตร้าแมนซีโร่ชายนิ่งอันติเมทนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนซีโร่ Shining Ultimate เนี่ยเป็นร่างสุดยอดเหนือสุดยอดของอุลตร้าแมนซีโร่เลยก็ว่าได้
เฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะ
ซึ่งเขาโผล่มาแบบงงๆนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทาทารัสเนี่ยจะจับยูเรียนเนี่ยไปเป็นตัวประกัน
เออ มึงเลิกสักทีมุกเสียง
เฮ้ยเขาหากัน
มึงหาคนเดียวฮะ
เฮ้ยร่างสีทองแล้วก็มี ultimate อยู่ข้างหลัง
ครับผม
ทำให้เขาเนี่ยมีความว่องไวเป็นอนันต์เลย
โอ้โห
แต่ว่าที่ไหนได้กลับไปแพ้ทาทารัสว่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังควบคุมพลังนี้ได้ยังไม่เพียงพอ
ทำไมอ่ะ โอ้
หลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องทำการไปฝึกฝนโดยการให้พ่อกับอาจารย์เนี่ยมากระทืบเขาเรียกว่าสายกระทืบทั้งคู่
แล้วไม่รู้เกี่ยวอะไรนะโดนกระทืบเนี่ย
แถมจีโจนิสด้วย
ใช่
อยากกระทืบมานานแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ไง
โดยการได้ร่างใหม่เพื่อเอามาขายพวก
ใช่
soft พวก figure
ใช่
แล้วก็กลับมาเป็นร่างเดิมเนี่ยใช้นี่ ultimate เหมือนเดิมแหละ
เอออะไรก็ไม่รู้
คล้ายๆกับเกตคอร์ส
เออ อยากขาย
อยากขาย item
อันดับที่6ครับอุลตร้าแมนเกรดแล้วก็พาวเวอร์นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าสองอุลตร้าแมนตรงนี้เป็นอุลตร้าแมนที่โด่งดังในอดีตมากๆอาจจะดังกว่าทาโร่อุลตร้าแมนอีก
ใช่ฮะ ยิ่งคนดูโฟฟันนะคนยิ่งรู้จักเยอะ
เพราะว่าอุลตร้าแมนเกรสนี่ก็แจ็คชินโดใช่ไหมยิ้มทั้งเรื่อง
เออ ใช่
พาวเวิร์ดนี่ก็ช้าเหลือเกินไม่รู้ว่าจะรักสับปะระอะไรนักหนาแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยเขาต้องเพิ่มความเร็วแล้ว
ใช่ เออ ใช่ครับผม
โดยการปะทะกับอุลตร้าแมนรีบูโต
ซึ่งเขาเนี่ยมาเป็นอาจารย์เลย
คือมีคนแนะนำมาว่า 2คนที่กำลังว่างอยู่
เออ <laughs>
น่าจะว่างมาเป็นทศวรรษแล้วทำให้รีบูทเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถเอาชนะอาจารย์ได้อย่างง่ายดาย
อ่า สองคนลุมเนี่ยนะ
มึงเอามาแพ้แบบนี้เลยเหรอ
มาทำอย่างนี้ได้อย่างไร
แล้วหลังจากนั้นในรีบูทก็ได้ item ใหม่คือหอกสโตรหาแล้วก็โร่ฟ้าฟื้น
เออ ไปเล่นพ่อของพัง
<laughs> โร่ฟ้าฟื้น
เขามีแต่ดาบฟ้าฟื้น อันดับที่5ครับอุลตร้าแมนเมบิอุสอินฟินิตี้นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนเบบี้อูร่างอินฟินิตี้เนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะหายากมากเพราะว่าในภาค
ครับ
movie ของเมบิอูเนี่ยโผล่มาแค่รอบเดียวเท่านั้นโดยการใช้ร่างเมบิอูอินฟินิตี้แล้วก็โถมใส่แล้วก็
เออ โอ้
แยกแล้วพอละ
แค่นี้
พอละ
โอ้อะไรวะ
แล้วก็พลังหมดอย่างรวดเร็วฮะ
โอ้โห
เขาเรียกเป็นการเนื้อพลังตัวเอง
ใช่อันดับที่4ฮะอุลตร้าแมนโทเลเกียนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนโทริเกียเนี่ยหลายคนคงจะเห็นหน้าตาเขาเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาแล้วก็สีกายที่เป็นเกราะอะไรต่างๆนานา
ที่มันชั่วร้ายแล้วอ่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาโผล่มาในร่างของอุลตร้าแมนนักวิทยาศาสตร์
ซึ่งหน้าตาใสๆ clean เลยนะ
รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะอิจฉาริษยาทาโร่ไม่น้อย
อิจฉาอะไร
มันอยากจะไปโลกไงแต่ว่าทาโร่เนี่ยมันเสือกอวดไงว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับชาวโลกมาแล้วแต่ทำไมเขาเนี่ยเคยสมัครที่หน่วยนี้แล้วแต่ว่าหน่วยนี้ไม่ต้องการเขาเพราะสัตว์ทาโร่เนี่ยมันเป็นเด็กเส้นเข้ามาเขาเนี่ยต้องการไปหาพลังใหม่เพื่อจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม
อ้าวเหรอ โอ้ อ๋อ โอ้โห อ่า
โดยเขาเนี่ยได้รู้จักกับทาทารอส
เขาชื่อรัฐนะฮะ
โอเค
บ้านป้ามึงนี่ก็ร้อนนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยต้องเข้าสู่พลังด้านมืด
อันนี้ถือว่าเป็น big surprise มากเลยนะคือว่าเปิดประวัติอุลตร้าแมนโทเรเกียอย่างลึกซึ้งมากเลยในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคที่2ด้วยโอ้ก็ถือว่าซึ้งมากๆครับ
เออ ใช่ เออ ใช่ใช่ อันดับที่3ครับอุลตร้าแมนเลเจนด์นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนรีเจนเนี่ยเอ๊ะสรุปว่าชื่ออะไรกันแน่รีหรือเล
นักรบแห่งตำนาน อุลตร้าแมนลีเจนด์
เดี๋ยวเรียกลีเดี๋ยวเรียกเล ไม่เข้าใจ
ไม่แน่คนแปลเนี่ยอาจจะคนละคนกัน
ใช่
เขาเรียกไม่โคงานกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยโผล่มาแบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
อ่า ครับ
ไม่มีตัวอย่าง
อ่า
ไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าโผล่มาปุ๊บมาเลย
แล้วมาตอนช่วงแรกๆของตอนด้วย
ไม่ถึง1 นาทีปล่อยแสงคืนแล้วทันทรัตน์เนี่ยต้องรีบหนีเลย
เพราะมันรับพลังแบบนี้ไม่ได้ไง
ใช่ครับแต่ว่าพลังของเลเจนด์ก็ไปเร็วเหมือนกัน <laughs> พอปล่อยปุ๊บออกเลย
เดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
เขาเรียกว่าเทพหนีเร็วเลยไง
อันดับที่2ครับอุลตร้าแมน USA นั่นเอง
ผมบอกเลยว่านี่คือการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่เลยคุณแจ็คโผล่มา
ครบ3ตัวเลยเหรอ
ครบ3 ตัวเลยเมื่อก่อนเนี่ยครับโผล่ในภาคการ์ตูนรอบนี้เนี่ยเขาเนี่ยต้องทำการโครงานกัน3ตัว
โอ้โห อ่ะ มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มีสกอตวูเวนเบสเบดแล้วก็ชักว่าว <laughs> เจอกับแอบสูตไททัน
ที่ทานนะ
<laughs> เอาที่ทานได้ไงอ่ะมาเอาทันไหมอ่ะ
เขาแปลมาอย่างนี้
เอาละ
ใช่
แล้วเขาเนี่ยโผล่มาเนี่ยเขาได้ทำการตบไอสัตว์3ตัวนี้ล่วงเลยพอเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้ว อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนไม่ต้องลุ้นหรอกมีอันเดียวแหละ
ก็คืออุลตร้าแมนโนอานั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนโนอาเนี่ยเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากหลังจากที่เขาเนี่ยโผล่ในภาคอุลตร้าแมนเน็กซัสมาแล้วมาในภาคนี้ถือว่าเป็น big surprise มากตอนแรกผมนึกว่ามันไม่แปลงนะที่ไหนได้เอ้ยมีการแปลงร่างเกิดขึ้น
มันมาจริงว่ะ
แล้วแปลงร่างเนี่ยปล่อยแสงนะใส่แอนดรอยที่หน้าตาคล้ายซีโร่
ครับผม
ระเบิดตุ้มเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้โผล่มองรีบูทเนี่ยด้วยหางตาแล้วบอกว่ามึงไม่ใช่เด็กเส้นมึงต้องมาขอร้องกูแล้วก็หายไปทำให้รีบูทเนี่ยปางตาย
โอ้โห
ต้องไปรักษาเอง
แม่
ก็ขอจบกันที่นี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับฉาก big surprise ในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟเป็นไงครับผมไอ้แจ๊ด
หลายคนนี่น่าจะชื่นชอบนะฮะแล้วก็น่าจะติดตามในภาคต่อๆไปของอุลตร้ากาแล็กซี่ด้วย
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณจะกันไปว่าโทรคุณแจ๊ด
อะไรวะ
ไอ้ซัด
ด่าหาเหวอะไรซื้อเสื้อด้วยหนังแมวกับหนังหมีเนี่ยอยากให้ซื้อมากเพราะ
นางหมาเนี่ยเขาเรียกว่าหมดแล้วหมดอีกขายจะไม่รู้จะขายยังไงแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาว่าฮะไม่เขารอได้ยังไงเนี่ยทั้งคืนเลย
บางอันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรบางอันแบบว่าถามนู่นถามนี่ผมไม่รู้จริงฮะ
ถามสิ้นคิดมาก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ